แจงพ่อหายไปไหนแจง
สองลูกแล้วครับท่านผู้ชม ลูกที่สาม
สวยสุดในลานแสดงเลยนะคะวันนี้
ไม่มาลูกที่สามยังไม่มา โอ้
อ่ะ พ่อหายพ่ออยู่ไหนนะ อ้าวหาไม่เจอ แจงพ่อหายไปไหน แจงพ่อหายไปไหนแจง โอ้ยพ่ออยู่นี่แจง วิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ยอันนี้ก็ขยันแกล้งลูก ทำไมหนูหาไม่เจอล่ะแจง พ่อหนูตัวเล็กบอก โอ้ยคุณพ่อ
หาไม่เจอจริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้หาไม่เจอเดินผ่านไปแบบเฉยๆเลย
สายสายสาย
เมื่อกี้มาทัน จะวิ่งคว่ำไว้อย่างนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เปียกที่ไหนตูเปียก
เปียกไม่นั่งตรงนั้น
รถไถเสร็จยัง
ดูตัวติดพ่อเลยนะคะพอโดนแกล้งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
รถพ่ออยู่
พอโดนแกล้งก็จะเป็นอย่างนี้แหละตามเป็นเงาเลยทีนี้ ตามติดเป็นเงาเลย โอ้เดินตามตูดแจงนี่ทรายปลิวเต็มหน้าเลยนะคะ
อยากโชว์สองรอบนะครับ อยากอยู่นานๆครับครั้งที่สองครับคุณทองคำจะ
เป็นไงล่ะติดเลยทีนี้ติดเลย ติดหนึบ ติดหนึบเลย
โอ้ยมัน โอ้ยไม่ใส่หมวกด้วยวันนี้ขี้เกียจสระผมฝนมันจะตก
เดี๋ยวแจงสระให้ค่ะ ดู เอาติดเลย กลัวพ่อหายอีกแจงบอกกลัวพ่อหายอีก ดูเป็นไง เอาผ้าขาวม้ามาผูกไว้เลยแจงต่อไปเอาผ้ามาผูกไว้เลย แล้วให้แจงตีเลย หลังๆมานี้รู้สึกว่าพ่อเริ่มจะดื้อกว่าลูกแล้วนะคะ กินต้นไม้ดีกว่าแจงช่วยเขาแต่งสวนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วนะคะ โอ้ยสงสารต้นไม้เถอะคุณ แค่นี้มันก็ไม่โตแล้ว แค่นี้มันก็ไม่โตแล้วต้นนี้น่ะ ไม่ต้องถามว่าฝีมือใครนะคะต้นนี้
โอ้ย
โอเค